สวัสดีครับ อยู่กับพ่อน้องคุณคือเก่าครับ คลิปนี้พ่อน้องคุณสิมาเฮ็ดปลาลุยสวนกินแซ่บๆครับ เครื่องเน้นๆครับพี่น้อง ไปครับ ไปเริ่มเฮ็ดกันเลยนะครับเนาะ เครื่องลุยสวนที่ต้องเตรียมก็มีหลายอย่างอยู่ครับ ก็จะมีหอมแดง ใบมะกรูด พริก ตะไคร้ บักม่วงก็มีนะครับเนาะ บักม่วงก็ใส่เป็นบักม่วงเปรี้ยวนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นปลาทอดครับ ที่พ่อน้องคุณจะเอามาลุยสวนครับพี่น้อง ก็จะเป็นปลาข้อปลาดุกนะครับเนาะพ่อน้องคุณหาเก็บไว้ครับแช่ตู้เย็นหั่นควาไว้เรียบร้อยครับพ่อน้องคุณก็จะเอามาทอดเพื่อไปเฮ็ดลุยสวนนะครับเนาะ ขั้นตอนต่อไปพ่อน้องคุณก็จะมาหั่นเครื่องลุยสวนเนาะครับ เครื่องลุยสวนที่ต้องหั่นนะครับก็จะมีหอมแดงมีพริกสดครับ แล้วก็จะมีใบมะกรูดครับพี่น้อง แล้วก็นี่เป็นตะไคร้ครับ หั่นฝอยๆแห้งบางแห้งดีเนาะครับเนาะให้เป็นน้อยๆครับ แกะเอาอ่อนๆครับพี่น้อง แล้วก็จะมีผิวบักนาวครับ ใส่จากซีกหนึงนะครับเนาะพอคุณใส่พอให้มันติดหอมผิวบักนาวครับ นี่ก็เป็นหอมเปรย์ครับพี่น้อง แล้วก็มีบักม่วงนะครับเนาะพอคุณก็ให้ย่าน้องคุณฟักสับให้ไว้เรียบร้อยครับ หั่นเครื่องเสร็จก็ปลากระเหลืองกรอบพอดีนะครับพี่น้อง พอคุณก็เอาขึ้นพักใส่จานไว้ครับ พอคุณใส่เป็นปลาข้อปลาดุกครับตัวไม่ใหญ่หรอกครับพี่น้อง พอคุณไปดำน้ำยิงมาได้นะครับเนาะ <laughs> ก็มาคั่วเก็บใส่ตู้เย็นไว้ครับ มื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดเมนูลุยสวนกินนะครับเนาะ เครื่องปรุงลุยสวนก็จะมีพริกเผาครับ เติมน้ำจักหน่อยครับพี่น้อง เพื่อให้เครื่องลุยสวนพวกคุณได้มีน้ำแน่เนาะครับเนาะ น้ำบ่หลายเดี๋ยวมันลุยบ่ถึงเครื่องครับ <laughs> นี่ก็มีน้ำปลาครับ แล้วก็เพิ่มความหวานด้วยน้ำเชื่อมครับคุณคุณใส่เป็นน้ำเชื่อมนะครับเนาะ นี่ก็เป็นผงชูรสครับ ใส่หลายนัวหลายนะครับพี่น้อง แต่เมนูนี้ไม่ต้องใส่หลายดอกนะครับเนาะ ความนัวก็จะมีของพริกเผาอยู่แล้วครับ นี่บักนาวครับพี่น้อง ความเปรี้ยวเพื่อนคุณใส่เป็นบักนาวครับ ใส่ไปก็ชิมไปครับพี่น้อง อย่าเพิ่งใส่ลวงใส่เกินนะครับเนาะคุณขอชิมครับ ขาดเปรี้ยวครับพี่น้อง พ่อน้องคุณก็จะใส่บักนาวเข้าไปอีกครับ มีแกนกับบีบน้ำยุกแกนลงไปอีกครับพี่น้อง บักนาวช่วงนี้แพงครับ <laughs> แกนกับไส้ลงไปเลยครับ คุณเพิ่มความหวานเข้าไปอีกครับพี่น้อง ขอชิมครับ เป็นอันแซ่บครับ พอน้ำลุยสวนแซ่บเครื่องที่หั่นไว้ก็เอาลงเลยครับพี่น้อง หน้าตาสีสันเป็นตากินขนาดครับพี่น้อง นี่ครับ เข้าเครื่องดีขนาดครับพี่น้อง คุณขอชิมครับ แซ่บครับพี่น้อง น้ำลุยสวนพ่อทุกคนก็เป็นอันเสร็จครับ พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง เป็นปลาทอดครับ นี่ น้ำลุยสวนลงไปเลยครับ เพิ่มความหอมด้วยใบสะระแหน่นะครับเนาะ มาจัดจานพร้อมครับโรยหนาลงไปเลยครับ แล้วก็จะมีม่วงสับครับพี่น้อง ใส่ยังบ่เบิดนะครับเนาะก็มาวาง เพิ่มความเปรี้ยวครับเพื่ออยากกินเปรี้ยวเพิ่มนะครับเนาะ แล้วก็พ่อคุณก็เอา ถั่วป่นครับ มาโรยเพิ่มความหอมความมันนะครับเนาะ ปลาลุยสวนพ่อน้องคุณเป็นอันเสร็จครับ ไปครับไปกินไปแซ่บกับพ่อน้องคุณครับไปเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ขุนสู้ครับ มื้อนี้พ่อน้องคุณเฮ็ดปลาลุยสวนนะครับเนาะเอาไปกินข้าวซุ่มพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะมาครับมากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุณครับก่อนกินพ่อน้องคุณก็ ขอบคุณคือเก่าครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู้ขุนสู้ครับที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุณเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุณคือเก่าแล้วเนาะครับเนาะและการสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อน้องคุณครับมาครับมากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุณครับ พ่อน้องคุณก็ได้เป็นปลาดุกปลาคอนะครับปลาคอน้อยครับปลาดุกกะบ่ใหญ่นะครับเนาะพ่อน้องคุณก็เลย ได้มาก็เลย ขออยากกินน้ำเป็นนึงพี่น้อง ได้มาก็เลยมา หั่นมาแช่ตู้เย็นไว้นะครับเนาะแต่มื้อนี้พ่อน้องคุณเลยเอาออกมาจัดให้เป็นปลาลุยสวนเนาะเอามาทอดครับพี่น้องกรอบๆครับมาครับมากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุณครับ มื้อนี้บ่มีเขาครับพี่น้องเป็นเมนูกินแบบ ขนมจีนครับพี่น้อง เป็นแบบพันเมียงครับมื้อนี้ครับ ทุกคนมีขนมจีนมากินแก้มพร้อมครับพี่น้อง นี่ครับ เมนูขออนุญาตใส่มือนะครับเมนู กินเขาพ่นคนกับ ใส่มือก็พี่น้อง <laughs> บากเมนูนะครับเนาะ โทษขออภัยครับขออนุญาตเลยครับพี่น้อง นำเครื่องเครื่องหลายๆหอมๆพี่น้อง มาครับ อืม อืม ผักอีตู้ด้วยนะ อืม เดี๋ยวเบิ้ง อืม ผักอีตู้ติดมานำ <laughs> โหระพาพี่น้อง ขอพาพี่น้อง บริกินโดดครับ เอาไปเฮ็ดได้ครับสูตรพ่อน้องคุณครับ ไป ทอดปลาเป็นโตแล้วครับพี่น้องได้ปลานิลปลาโคใหญ่มาเฮ็ดแซ่บพี่น้อง นี่พ่อน้องคุณมีปลา ที่หามาได้นะครับเนาะ <laughs> พ่อน้องคุณไปดำน้ำยิงยิงมาครับได้ทำนี่นะ <laughs> ได้ปลาตัวน้อยนะครับเนาะ แล้วก็เอามาก็มา ไอ้ครัวแล้วก็มาแช่ตู้เย็นไว้นะครับเนาะ อืม กรอบ ข้าวทา แซ่บเนาะ แซ่บขนมจีน บ่ได้บ่เปรี้ยวบักม่วงใส่ได้นะพี่น้อง ม่วงเสริมเข้าไป ครับ หอมป้อมหอมปลีครับ มาพี่น้อง อื้อหือ หอมตะไคร้ครับหอมเครื่อง สุดยอด ปางทอดกรอบๆพี่น้อง จับ บะม่วงครับ เข้าทางพี่น้อง แซ่บ <laughs> เฮ็ดน้ำราดหน่อยโพดพะนุคุณนะ ครับครับ มองใส่พี่น้อง ขอบคุณครับ คุณเอามา กับเครื่องเกือบไอ้โลนึงครับพี่น้อง แซ่บขนาดพี่น้อง บักม่วงใส่ อืม ปลาดุกกับข้าวท่าพี่น้อง พ่อน้องเคยพ่อน้องคุณเคยเฮ็ดแต่ปลาข้อกับปลานิลเนาะ ที่มาเฮ็ดเมนูนี้ครับ โอเคครับเนาะพ่อน้องคุณก็จะขอกินเป็นมั่งเป็นคำสุดท้ายครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปพ่อน้องคุณสิยาวโพด <laughs> พ่อน้องคุณเฮ็ด ใช้เวลาก็ โดนอยู่ครับเนาะ ล้ม <laughs> นึกว่าแต่เสียงหยัง <coughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง แซ่บพี่น้อง น้ำก้นเอาน้ำปลากันเลย มาครับ อืม